สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็จะมารับ skin ใหม่ Nakroth นะคะ แจกฟรียกเซิร์ฟนะคะ ทุกคนมารับพร้อมกันดีกว่าวันนี้นะคะ เป็น skin Rockstar นะคะ แล้วก็ skin Nakroth skin นี้นะคะ เป็น skin ที่มีเอฟเฟกต์นะคะ แล้วก็สีสันสดใสอรันและลานตามาก ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรากดกลับออกมาก่อนนะ แล้วกดมาตรงหน้าร่วมกิจกรรมตรงนี้เลยนะคะ เราก็จะเจอกับกิจกรรมที่มีชื่อว่า สกินฟรี Nakroth ROV DAY นะคะ มาตั้งแต่วันที่ 13 นะคะ จนถึง 29 เดือนนี้นะคะ ก็ประมาณ ครึ่งเดือนประมาณนี้นะคะ จนถึงสิ้นเดือนนี้นั่นเอง ทุกคนก็จะปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า 50 แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน 5 นาที Golden เติมเกม เติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ID ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะกับกิจกรรมนะคะ ตอนแรกมันก็จะมีเป็นกิจกรรมแบ่ง part กันไปนะ part แรกนะคะ กิจกรรมที่เปิดแล้วก็จะเป็นแจกอิโมจินะคะ ทุกคนแล้วก็จะเปิดในอีก 6 วันเนี่ยก็จะเป็นแจกเป็น skin ถาวรอาจจะมีฟอเรนม่วงแอดเนสประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวรอลุ้นกันอีกทีว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรแต่มันจะเป็นกิจกรรมที่มีชื่อว่าชวนเพื่อนกลับมาเล่นตรงนี้นะคะนี่ก็เปิดตั้งแต่ 19 นะคะ จนถึงวันที่ 18 เดือนสิงหาคมเลยก็ถือว่านานนะแล้วก็จะมีกิจกรรม ที่จะเปิดในอีก 7 วันนะคะ ก็มาเริ่มกิจกรรมวันที่ 20 นะคะ กิจกรรมหมดเขตวันที่ 4 เดือน 8 นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมเอฟเฟกต์ถาวรนะคะ จะเป็นเอฟเฟกต์อันนี้นี่เอฟเฟกต์ตรงนี้ตรงนี้นะคะ ที่เขาเห็นนี่ แล้วก็กิจกรรม skin Nakroth นะคะ ก็จะเป็นแชร์โปสเตอร์รับ skin ฟรีก็อาจจะไม่ยากมากนะคะ ก็จะมีวันที่ 27 นะคะ จนถึงวันที่ เท่าไหร่เนี่ย คือมันอันนี้มันบังนะทุกคนแต่กิจกรรม Nakroth อ่ะไม่น่านานนะ ตรง skin ฟรีนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมนะ skin อารัมก็เข้าวันที่ 27 นี้นะคะ นับถอยหลังอีก 14 วันนะคะทุกคนเดี๋ยวเราลองกดเริ่มปฏิทิน ปฏิทินก็จะเป็นประมาณนี้นี่ไงแชร์โปสเตอร์นะคะ ถึงวันที่ 11 เดือนสิงหานะคะสำหรับตัว Nakroth นะ เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆนะคะสำหรับกิจกรรม Nakroth ในหน้าต่างนี้นะ โดยปุ่มข้างล่างนะคะ ก็จะมีปุ่มแบบว่า เป็นเพลงเราสามารถเลือกเพลงที่จะตั้งเป็นเพลงเวลาเราเข้าเกมได้ประมาณนี้นะคะนี่ ทุกคนก็ไปฟังดูนะว่าชอบเพลงไหนก็ตั้งเพลงนั้นได้นะคะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ตรงเดี๋ยวเรามารับอีโมจิฟรีพร้อมกันก่อนนะคะ กดคลิกเข้าไปเลย แล้วก็จะเจอกับหน้าต่างแบบนี้นะคะ ซึ่ง ไม่รู้จะพูดอะไรคือนั่นแหละ คือเขาอาจจะให้เรา mix เพลงอะไรประมาณนี้ก็ คือมันเป็นแบบ เพลง RV อะไรประมาณนี้นะคะ ตัวข้างๆก็จะเป็น skin ตัว Butterfly นะ เราไม่รู้ว่า Butterfly เนี่ย จะขายไหมนะคะ น่าจะขายนะทุกคน ด้วยของรางวัลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคาถาหัวใจนะคะ ใช้เพิ่มแบบว่าเพิ่มแต้มความสัมพันธ์นะ แล้วก็จะมีเป็นอิโมจินาคอสถาวรกันไปเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเอฟเฟกต์สังหาร ROV DAY ถาวรนะคะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำภารกิจคร่าวๆก่อนนะ อันนี้เราสามารถดูคลิป preview เล่นเพลงอะไรอย่างนี้ได้ คือตอนนี้เราอะยังไม่มีเพลงยังไม่มีอะไรนะคะ เรากดมาตรงลูกกลมๆตรงนี้นะคะ กดมารับแบบว่าโน้ตเพลงก่อนเพื่อที่จะแบบเอาโน้ตเพลงไป mix อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เข้ามา login เล่นโหมด 55 นะคะ เล่นครบ 3 ครั้งนะคะ ก็เข้าร่วมไปอะไรอย่างนี้ไป แล้วก็เล่นชนะเล่นอะไรก็ได้แต้มไปประมาณนี้นะคะทุกคน คือตอนนี้มันต้องถึง 20 โน้ตเพลงนะคะ มันถึงจะเปิดแบบว่าเพลงประกอบก็จะมีพวกกองชุดเปียโนอะไรประมาณนี้ คือตอนนี้มีอยู่แค่ 8 อันนะคะทุกคน เราคิดว่ากิจกรรมเนี่ยมันน่าจะแบบว่ามาให้เก็บแต้มเป็นประจำวันประมาณนี้นะ ก็ไม่ยากนะคะสำหรับกิจกรรมนี้ อันนี้ก็จะลองเล่นโหมดแบบพรีวิวคร่าวๆก่อนนะทุกคน คือง่ายๆนะคะ แค่มาทำภารกิจเล่น 55 login แล้วก็เข้ามารับโน้ตเพลงนะคะ พอรับโน้ตเพลงเสร็จมันก็จะปลดล็อกเป็นขั้นเป็นขั้นไป พอเรา mix เพลงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นพวกอีโมจิแล้วก็เอฟเฟกต์สังหารนะคะ เดี๋ยวเรามาดู preview คร่าวๆนะคะ กองชุดมีแบบมิกเซอร์มีเปิดปิด มีแบบเปิดปิดแบบว่าเป็นท่าด้วย เอ้ยท่ามันเก๋เกิน เก๋เกินนะคะ มีแบบเสียงร้องด้วยนะคะ ใส่เสียงร้องเพลง มีแบบประสานทรงประสานเสียงประมาณนี้นะคะ เราก็จะมีสปอตไลท์ด้วย มีแบบมีไฟเวที คือถ้าเรายิ่งปลดล็อกเยอะเนี่ย ก็รู้สึกว่าแบบ จะอันนี้นะทุกคน พูดว่าไงดี จะพูดว่าแบบ stage เราก็จะอลังการประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวรอเก็บแต้มได้อีกทีนะคะสำหรับโน้ตเพลงอันนี้นะ คือจริงๆมันก็แจกวันละ 20 แหละ แต่ตอนนี้เราเพิ่งเล่นโหมด 55 ไปแค่เกมเดียวเองนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับ skin Nakroth อะไรเรามาดู preview อีกทีนะ ปึ๊บนี่ปึ๊บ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  คือเราชอบท่า Butterfly กับ Nakroth มาก รู้สึกแบบ อลังการงานสร้างมากนะคะ นี่อันนี้นะคะก็จะเป็น stage ของเรา คือตรงข้างล่างเนี่ยมันจะมีแบบว่ามีปุ่มฟังเพลง มีแบบกดหยุดเพลงประมาณนี้ได้นะคะทุกคน ก็ถือว่าสวยแจ่มแมว แจ่มแมวกันไปเลยนะคะสำหรับกิจกรรม Nakroth skin นี้นะ ประมาณนี้นะคะสำหรับตัว Nakroth นะคะเดี๋ยวลอง preview อีกรอบ ถ้าเรา preview ไว้ทิ้งไว้เนี่ยแล้วมันมีแบบ อันเนี้ยแล้วเราสามารถเวลากดปิดใช่ไหมแล้วก็จะเห็น ปึ๊บนี่ประมาณนี้รู้สึกแบบเท่มากคือชอบมากประมาณนี้นะคะสำหรับแจก skin เอฟเฟกต์ Nakroth นะคะ เดี๋ยว skin Nakroth จะมาอัปเดตให้อีกทีนะคะ วันที่ 27 กรกฎาคมนี้นะคะทุกคนแล้วก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เปิดไปนะคะ ที่เรารีวิวไป แล้วมาตรงนี้นะคะ มาเจอกับสมรภูมิคอนเสิร์ต ROV Day นะคะ ซึ่งทาง ROV เนี่ยเขาก็จะแจกเป็นรูปโปรไฟล์ Nakroth นะคะ วิธีรับก็คือเก็บหูฟังในเกมนะคะ ซึ่งมันจะมีหูฟังในเกม เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะ เวลาเราเล่นโหมด 55 หรือจัดอันดับนะคะ มันก็จะมีรูปหูฟังขึ้นมาให้เก็บแบบนี้นะคะ เหมือนในภาพที่เราขึ้นให้ดูเลยพอเราเก็บมาเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะ คือบอกก่อนนะว่าหูฟังเนี่ยจำกัด ID ละ แจกวันละ 3 อันนะคะ แจกวันละ 3 อันต่อ 1 ID นะคะ ซึ่งถ้าเราจะแลกเป็นรูปโปรไฟล์ Nakroth เนี่ย เราต้องเก็บให้ได้ครบ 18 หูฟังแล้วก็จะมี 12 หูฟังนะคะ แลกเป็นตาลเชิญเอฟเฟกได้ เปิดเพื่อรับนะคะ น่าจะเป็นเอฟเฟกถาวรและที่เหลือก็จะเป็นพวกคาทงคาถาอีโมจินะคะ กิจกรรมนี้เปิดนานมากเราคิดว่าน่าจะได้ทุกคนแน่นอนถ้าเข้าไปเล่น ROV นะคะ กิจกรรมนี้ก็ 13 ถึง 28 นี้นะคะ ก็สิ้นเดือนเหมือนกันนะคะ สำหรับกิจกรรม ROV ช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวกิจกรรมคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวไว้จะมาอัปเดต skin อะไรที่แจกฟรีกันอีกทีนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะทุกคนเพื่อไม่พลาดกิจกรรม ROV อะไรใหม่ๆนะคะ ไว้จะมา อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเรื่อยๆนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย กดติดตามด้วยนะ